พยานหลักฐานจากการสอบสวนของกรมสอบสวนคดีพิเศษก็ดีจาก AI ก็ดีภาพถ่ายทุกอย่างเส้นทางการเงินก็ดีระบุชัดเจนว่าผู้ถูกร้องผมกล่าวหาทั้งหมดเนี่ยมีพยานหลักฐานชัดเจนประเด็นใหญ่ๆก็คือ มีเส้นทางการเงินมีจ้างคนมายกตัวอย่าง เรื่องนี้มันไม่มีเฉพาะที่เรานั่นอย่างเดียวมันจะมีประเด็นที่ว่าผู้ว่าราชการจังหวัดนายอำเภอปลัดอาวุโสที่ทำหน้าที่เป็นผู้อำนวยการระดับอำเภอว่าการจังหวัดเป็นหน้าที่ผู้อำนวยการระดับจังหวัดเนี่ย มีส่วนรู้เห็นในการกระทำความผิดเช่น การจ้างคนมาสมัครเนี่ย อำเภอต่างๆก็จะรายงานว่าขณะนี้เพราะที่เรานั่นอย่างเดียวมันจะมีประเด็นที่ว่าผู้ว่าราชการจังหวัดนายอำเภอปลัดอาวุโสที่ทำหน้าที่เป็นผู้อำนวยการระดับอำเภอว่าการจังหวัดเป็นหน้าที่ผู้อำนวยการระดับจังหวัดเนี่ย มีส่วนรู้เห็นในการกระทำความผิดเช่น การจ้างคนมาสมัครเนี่ย อำเภอต่างๆก็จะรายงานว่าขณะนี้อำเภอไหนขาดคนเป็นยังไงมายังไงต่างๆเนี่ยก็มีรายละเอียดในคำร้องแล้วก็ ประเด็นทั้งหมดเนี่ย ผมก็ยื่นคำร้องแล้วก็ ในคำขอเนี่ยเนื่องจากว่า บุคคลพวกนี้กระทำการเพื่อให้ได้มาอำนาจการปกครองโดยไม่เป็นประชาธิปไตย และก็ผลการกระทำยังมีอยู่นี่มาตรา 49 เนี่ย ศาลรัฐธรรมนูญท่านเคยวางหลักไว้ว่า กรณีที่จะพิจารณาให้เลิกกระทำเนี่ย การกระทำนั้นต้องดำเนินอยู่ ถามว่าการทำดำเนินอยู่ไหมดำเนินอยู่เพราะว่าการที่ สมาชิกวุฒิสภาเนี่ยเป็นเรื่ององค์กรอิสระ แม้กระทั่งตัวเองเนี่ยถูกกล่าวหาว่าทุจริตการเลือกตั้ง มี คณะกรรมาธิการสวต่างๆเนี่ยเขายื่นกรรมาธิการว่าขอให้ชะลอ ก็ไม่กลับไม่ดำเนินการในการเลือกตั้งเนี่ยการพิจารณาเนี่ยมันจึงไม่ชอบประกอบกับเรื่องนี้ แทนที่จะปล่อยให้กรมสอบสวนคดีพิเศษ เขาดำเนินการ ทางสวเนี่ยก็ไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญให้ สมาชิกภาพของรัฐมนตรี ภูมิธรรมกับรัฐมนตรีทวีหมดไปศาลก็รับผมก็บอกเมื่อศาลรับคดีนี้ศาลก็ต้องรับคดีผมในกรณีที่ต้องให้หยุดปฏิบัติหน้าที่เช่นเดียวกันเพราะว่าตอนนี้หากปล่อยให้สวชุดนี้ ให้ความเห็นชอบองค์กรอิสระซึ่งมีความสำคัญเนี่ย ก็จะทำให้เกิดความไม่เป็นธรรมไม่เป็นให้มาตรฐานเดียวกันก็เลยสอบร้องคำร้องให้ศาลเนี่ย สั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่นี่การหยุดปฏิบัติหน้าที่เนี่ยมันก็มีข้อมูลว่ากรณีที่ยังทำอยู่เนี่ยการให้ความเห็นชอบบุคคลที่ดำรงทางการเมืองเนี่ยเช่นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญปปช.อะไรต่างๆเนี่ยปรากฏว่าที่ผ่านมาเนี่ยเห็นได้อย่างชัดเจนว่า คณะการสวชุดนี้ปฏิบัติหน้าที่ไม่เป็นกลางทางการเมือง อันไหนที่ไม่ใช่พวกตนหรืออันไหนที่มีข่าวในสังคมออกมาก่อนว่าการกระทำเนี่ยถ้าไม่ใช่พวกตนก็จะไม่ผ่าน เพราะฉะนั้น ข้อมูลในคำร้องเนี่ยมันก็มีข้อมูลจาก การสอบสวนสืบสวนและข้อมูลจากสื่อมวลชนอย่าลืมนะครับว่าเรื่องเลือกตั้งเนี่ยมันไม่ใช่ว่าข้อมูล DSI อย่างเดียวมันเป็นข้อมูลที่สังคมสื่อมวลชนโดยเฉพาะ ผู้สมัครรับเลือกตั้งที่เขาไม่เลือกตั้งเนี่ย200 กว่าคดีร้องกกต.ไป500 กว่าคดี ฟ้องศาลเนี่ยนะศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย10 คดี ปรากฏเรื่องนี้ผมก็แปลกใจว่า ทำไมศาลท่านไม่พิจารณาเรื่องการเลือกตั้งไม่ชอบนะฮะ แล้วก็ศาลอื่นๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นศาล ฎีกาแผนกคดีเลือกตั้งศาลอาญาทุจริตศาลปกครอง ต่างบอกว่า ไม่อยู่ในอำนาจของพิจารณาของศาลแล้วก็เรื่องความชอบในการเลือกตั้งเนี่ยเป็นอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญเท่านั้น ผมเห็นว่าช่องทางเดียวที่จะทำให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยก็คือมาตรา 49 มาตรา 49 เนี่ยผมได้ยื่นให้อัยการเมื่อวันที่ 15 พฤษภา ปรากฏว่า วันที่ 28 พฤษภาเนี่ยท่านอัยการเชิญไปพบผมก็ส่งเอกสารให้อีก ประมาณ 80 รายการแล้วท่านก็บอกว่าครบ 15 วันยื่นไปได้เลยเพราะท่านก็อาจจะทำจำนวนตามหลังมาอีกทีหนึ่งผมก็วันนี้จึง ผมเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่ว่า ศาลจะต้องรับเท่านั้นเพราะมันเป็นบังคับตามมาตรา 49 ฉะนั้นเนี่ยวันนี้ก็จะเห็นชัดว่า ข้อมูลต่างๆที่ผมยื่นเนี่ย มีพยานหลักฐานเพียงพอแล้วก็มีความชัดเจน ผมเรียนได้เลยว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ ไม่ว่าใคร คนไทย 70 ล้านคนเนี่ยผมว่า 90% เขาเห็นว่าการเลือกตั้ง ไม่สุจริตเที่ยงธรรม เพราะฉะนั้นเนี่ย สำนวนอันนี้ก็ถือว่า ศาลจะได้พิจารณาไต่สวน ผมก็คาดว่าไม่เกินน่าเกิน2 อาทิตย์ศาลอาจจะมีคำสั่งรับแล้วก็จะดูว่าศาลท่านสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ไหมเพราะว่าการที่สวชุดนี้ กระทำการเนี่ยมันไม่ชอบนะฮะเพราะว่าเรื่องจากว่า เมื่อคนเขาตรวจสอบคุณในฐานะเป็นคนของประชาชนได้รับการเลือกตั้งมาก็ต้องยอมให้เขาตรวจสอบ แต่ไม่มีที่อย่างที่ไหนไปร้องให้คนหยุดตรวจสอบเนี่ยผมว่ามันอะไรมันผิดเพี้ยนไปเยอะเพราะนั้นวันนี้ก็เลย ต้องมายื่นดำเนินการตามกฎหมายต่อไป ร้องที่มีทั้งหมด12 ผู้ถูกร้องแต่ในกรณีผู้ถูกร้องเนี่ยคำว่า12ผู้ถูกร้องเนี่ย ตัวกรรมการกกต. 7 คนใช่ไหมฮะแล้วก็ตัวสวประมาณ130กว่าคน มันนั้นจำนวนคนเยอะก็เลยเขียนรวบรัดเอา
อาจารย์ครับแปลว่าในสำนวนเนี่ยมีหลักฐานที่จะเชื่อมโยงไปถึงทั้งคุณเนวิน แล้วก็ภรรยาคุณเนวินด้วย
มีแน่นอนครับมีแน่นอนครับ
มันคือส่วนไหนเป็นเส้นทางการเงินหรือว่าเป็นพฤติกรรม
ทั้งเส้นทางการเงินทั้งการประชุมการพบปะหารือการตานและตัวบุคคล เอาผมยกตัวอย่างความเชื่อมโยงง่ายๆนะฮะตัวบุคคลที่ได้เป็นสมาชิกวุฒิสภาเนี่ยมีความเชื่อมโยงทั้งคุณเนวินและคุณอนุทินยกตัวอย่างท่านอัยการล่าสุดที่ให้ความเห็นชอบไปเนี่ย ก็มาจากสายคุณพิพัฒน์ รัชกิจประการเป็นอัยการเนี่ยเพราะฉะนั้นเราเห็นชัดว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยผมไม่ต้องห่วงนะครับในสำนวนผม70หน้าเนี่ยเดี๋ยวผมให้นักข่าวเลยเพราะเนื่องจากว่าผมเนี่ยเวลาร้องใครก็ตามหรือฟ้องคดีใครก็ตามเนี่ย ผมจะให้สาธารณชนได้รับรู้ว่าเราฟ้องเรื่องอะไรนะ และผมก็มั่นใจว่าพยานหลักฐานที่ผมนำส่งเนี่ยนะ เอาที่ดีกว่านะตั้งในคดีแล้วการปกครองล้มล้างการปกครองเนี่ยไม่มีคดีไหนที่มีพยานหลักฐาน แน่นอนเท่าคดีนี้อีกทั้งผมเนี่ยถ้ากราบเรียนต่อศาลรัฐธรรมนูญว่าให้ใช้มาตรา 27 พระราชบัญญัติวิธีพิจารณาความของศาลรัฐธรรมนูญในการเรียกพยานเอกสารจาก DSI จากกกต.มาเพื่อจะเป็นพยานหลักฐานหลักในการสอบในการพิจารณาคดีอีกทั้งคดีนี้ ปรากฏว่ามันมีคำให้การของท่านภูมิธรรมของท่านทวีให้การไว้เรียบร้อยแล้วในศาลและคดีนี้ผมเรียนได้เลยว่า ศาลไม่จำเป็นต้องใช้เวลานานเพราะเนื่องจากพยานหลักฐานเนี่ยในสำนวนใหญ่มันปรากฏอยู่หมดแล้วอันนี้ก็เลยถือว่า คดีนี้จะเป็นคดีที่เร็วที่สุด คืออย่างนี้ฮะผมต้องเรียนอย่างนี้ คือหลายคน สอบถามผมว่าผมมีหลักฐานได้ยังไง ถ้าคุณดูดีๆเนี่ยDSI เขาแถลงตลอดตั้งแต่การสืบสวนแล้วก็ทำหนังสือถึงกกต.เขาก็มีสื่อมวลชนประกอบกับหลักฐานพวกนี้บรรดาสวที่เขาสมัครแล้วไม่รับการสมัครเนี่ยเขาก็ฟ้องศาลแต่ละศาลเนี่ยผมก็ได้หลักฐานพวกนี้มาผมว่าประกอบการพิจารณาผมก็เห็นว่าหลักฐานอันมีความน่าเชื่อถือและข้อเท็จจริงตามการสืบสวนยกตัวอย่างตอนที่เขาใช้ AI เรื่องพิสูจน์ตัวบุคคลเนี่ยมันก็ออกมาชัดๆเนี่ยเส้นทางการเงินอย่าลืมว่าเส้นทางการเงินเนี่ยการที่เขาจะตั้งข้อหาฟอกเงินเนี่ยเขา จะต้องมีเส้นทางการเงินมีบัตรหลักบัญชีมีคนรับโอนเงินมีอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยผมแถลงเนี่ยก็เป็นการบอกข้อสอบให้ทางฝ่ายผู้ถูกร้องได้รู้ว่าคุณจะแก้ไขยังไงนะแล้วมันพิสูจน์กันที่ศาลไม่ใช่พิสูจน์ที่ทางสื่อมวลชนนะที่ถึงผมทำทั้งหมดเนี่ยผมเรียนได้เลยว่า ผมไม่ได้ทำเพื่อตัวผมเองเพราะว่าอะไรนะฮะถ้าเราได้สวและสวไปคัดเลือกนะกรรมการองค์การอิสระที่มีหน้าที่เช่นกสทช.เนี่ย ถ้าเราได้กสทช.ที่เป็นคนของประชาชนก็ต้องพิจารณาว่าไอ้ค่าโทรศัพท์ที่เราใช้ทุกวันเนี่ยมันเหมาะสมไหมหรือบุคคลที่จะดูแลเรื่องเกี่ยวกับพลังงาน เช่นโรงไฟฟ้า8โรงไม่ผลิตเลย แล้วก็เราก็เป็นทาสส่งค่าไฟฟ้าจนทุกวันเนี่ยปีละ 40,000 กว่าล้านเนี่ยอย่างเงี้ยถ้าเราได้คนที่ทำหน้าที่ดูแลประชาชนจริงๆไอ้ตรงเนี้ยประโยชน์ไปเกิดประชาชน ผมไม่ได้มีความหวังว่าจะเป็นนักการเมืองและไม่มีความหวังว่าหลังจากร้องแล้วจะแม้ทั้งพรรคภูมิใจไทยยุบไปหรือถูกดำเนินคดีอะไรต่างๆเนี่ยผมก็ไม่ได้ดีอะไรขึ้นมา มีแต่เรื่องเสียต่อเสียนะเพราะนั้นที่ร้องเนี่ยเรียนได้เลยว่าผมต้องการให้ ไอ้ตัวสมาชิกวุฒิสภาที่ทำหน้าที่องค์กรอิสระทำนิติบัญญัติเนี่ยได้คนดีมีคุณภาพและเป็นเลือกคนที่ดีเอา มาทำหน้าที่กลั่นกรองเช่นศาลตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเรื่องความชอบรัฐธรรมนูญเนี่ยถ้าเกิดตุลาการศาลรัฐธรรมนูญท่านมีเป็นกลางทางการเมืองไม่ฝักใฝ่กับฝ่ายใดเนี่ยนะผมว่าทุกอย่างประเทศประชาชนได้รับประโยชน์มากกว่า
อาจารย์ครับแยงทีแล้วทำไมไม่รอให้เขาเรียกมาให้ครบก่อนแล้วเราค่อยมายื่นร้อง
คืออย่างนี้นะครับ กกต.เนี่ยผมเรียนได้เลยนะ กกต.เนี่ยถ้าไม่ถูก DSI เขาบีบในเรื่องฮั้วสวกกต.จะไม่ทำเด็ดขาดเพราะว่าอย่าลืมนะประธานกกต.เนี่ย เป็นนักเรียนสวนกุหลาบรุ่นพี่คุณเนวิน1 ปี นะแล้วก็เลขากกต.เนี่ยก็เป็นคนสนิทของคุณชัยชิดชอบได้รับการสนับสนุนจาก คุณดูเนี่ยทุกวันเนี่ยคนที่เข้ามาทำมีหน้าที่ทางการเมืองมีหน้าที่ในสวเนี่ยมาจากบุรีรัมย์เกือบทั้งนั้น นะฮะเพราะฉะนั้นเราจะปล่อยให้ประเทศไทยอยู่ในอิทธิพลใต้อิทธิพลอย่างนี้หรือผมว่า ใครก็ตามเนี่ยผมว่าเราควรจะต้องมีความเป็นธรรมต่อสังคมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ผมทำเนี่ยผมไม่ได้มีความโกรธเคืองอะไรกับคุณพรรคDSI ไม่มีอะไรโกรธเคืองคุณเนวินหรือคุณอนุทินก็ไม่มีการโกรธเคืองกันแต่ผมทำเนี่ยผมเห็นว่าการกระทำแบบนี้เอายกตัวอย่างที่ดินเขากระโดงเนี่ยเป็นของการรถไฟ ถ้า การรถไฟจะใช้ประโยชน์คุณคิดเด็ดปี ไหลเป็นมหาศาลเนี่ยแล้วเงินพวกนี้การรถไฟก็สามารถไปทำนู่นทำนี่ได้แต่ตกอยู่ในมือของคุณเนวินกลุ่มคุณเนวินเนี่ยอันนี้ผมว่ามันไม่ยุติธรรมกับสังคม ใช่ไหมฮะอีกเรื่องที่ผมจะทำเนี่ยคือเรื่องพลังงานเรื่องไฟฟ้าเนี่ยยังไงผมก็จัดการแน่นอน
ถ้าเกิดเรื่องนี้ศาลไม่รับคำร้องคะแนวทาง
อ๋อเป็นไปไม่ได้ครับเพราะว่ามันเป็นภาคบังคับคุณอย่าลืมในมาตรา 49 เนี่ยศาลต้องรับอย่างเดียว
แล้วก็ได้เคยยื่นให้คุณทวีหยุดปฏิบัติหน้าที่ในคดีฮั้วมาแล้ว
ใช่
แล้วจะทำให้คดีเราเนี่ยมันมีข้อเสียเปรียบ
ก็ไม่รู้ว่าผมก็บอกว่า เมื่อศาลมีมาตรฐานแบบนี้คดีผมเนี่ยประจักษ์พยานหลักฐานชัดเจนจนกระทั่งหน่วยราชการเนี่ยเขาแจ้งข้อกล่าวหาแล้วเพราะฉะนั้นสวชุดนี้ก็ควรจะหยุดปฏิบัติหน้าที่เช่นกัน
ที่มาจากข้อมูลหลักฐานที่พี่มีเนี่ยค่ะนำไปสู่เรื่องของพฤติการเกี่ยวกับการล้มล้างได้อะค่ะพี่
ใช่ครับ คุณเอางี้นะผมเรียนง่ายๆนะล้มล้างเนี่ยนะการล้มล้างเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญท่านวางหลักไว้แล้วมาตรา 49 นะว่าเป็นการกระทำที่ให้ได้มาซึ่งอำนาจการปกครองเป็นไม่ตามวิถีทางที่วิถีการและวิถีทางที่บัญญัติรัฐธรรมนูญวิถีทางรัฐธรรมนูญเขาบอกว่า การปกครองประชาธิปไตยต้องมี3หน่วยงานหลัก3องค์กรหลักคืออำนาจนิติบัญญัติอำนาจบริหารอำนาจตุลาการแต่เมื่ออย่าลืมว่าบ้านเราเนี่ยอำนาจบริหารอำนาจนิติบัญญัติอำนาจตุลาการเนี่ยมันตกอยู่ในมือสวพวกนี้หมดเพราะเนื่องจากว่าหลังจากปี 40 เนี่ย เราจะเห็นว่าสวเนี่ยทำหน้าที่กลั่นกรองทำหน้าที่ให้ความเห็นชอบ เมื่อพวกนี้กลั่นกรองเนี่ยคุณก็เห็นแล้วถ้าเกิดว่ากลั่นกรองอย่าลืมว่าประธานศาลฎีกานะประธานศาลปกครองสูงสุดประธานอัยการสูงสุดเนี่ยเขาทำหน้าที่ฝ่ายนิติบัญญัติฝ่ายตุลาการแต่คนพวกนี้ไปคุมหัวหน้าฝ่ายตุลาการแล้วผมถามว่าคดีเป็นยังไงยกตัวอย่างคณะกรรมการปปชเนี่ยมีการสอบสวนทุจริตเอายกตัวอย่างในคดีของคุณ อนุทินเนี่ยถูกร้องที่ปปช ไม่ต่ำกว่า10 คดี ถ้าปปชเป็นพวกเขาตีตกทั้งหมดและอย่าลืมกฎหมายปปชเป็นยังไงแล้วสังคมจะได้รับความยุติธรรมอย่างไรใช่ไหมอย่างว่ายกตัวอย่างเอาศาลรัฐธรรมนูญที่เรามาร้องเนี่ยถ้าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญต้องเป็นคนของพรรคภูมิใจไทยแล้วเรื่องความชอบรัฐธรรมนูญยกตัวอย่างคดีเนี้ย ถ้าปล่อยให้ วุฒิสภาให้เห็นความเห็นชอบศาลรัฐธรรมนูญอีก3 คนถ้ามี5 คนยังไงร้องไปไม่มีประโยชน์อะไรถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นไอ้การที่สังคมเนี่ยมันไม่อยู่ที่คำร้องมันอยู่ที่พฤติการการกระทำและมันอยู่ที่ข้อมูลหลักฐานที่เราเชื่อมโยงให้เห็นว่าเป็นยังไงไปยังไง
กังวลไหมครับผมว่าทางตัวของคุณอนุทินเองก็มีการจี้ให้ทาง DSI เร่งติดตามตัว
อ๋อผมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับพรุ่งนี้ผมก็ไป มอบพรุ่งนี้ผมก็ไปศาลให้เขายื่นฟ้องศาล
คือตอนนี้กระบวนการของตัวเอง
จบแล้วครับจบแล้วครับ
เห็นในชื่อผู้ถูกร้องสุดท้ายเนี่ย
ครับ
คุณทองเจือเนี่ย
ครับผม
มีส่วนเกี่ยวข้องอย่างไรกับ
คุณทองเจือเนี่ยเขาเป็น คนใกล้ชิดคุณเนวิน และมีห้องทำงานอยู่ที่กระทรวงมหาดไทยก็เป็นคนวิ่งเต้นคนดำเนินการทั้งหมด ส่วนคุณวุฒิชาติกัลยาณมิตรเนี่ยก็เป็นคนจัดโควต้าว่าใครจะเป็นกรรมาธิการประธานกรรมาธิการใครจะเป็นผู้ช่วยที่ผมบอกเอาอีกประเด็นที่น่าสนใจก็คือ ผู้ช่วยผู้อำนวยการผู้ที่ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญของสวแต่ละคนตั้งได้8 คนคุณไปดูในรายชื่อ1,000 กว่าคนเนี่ยเป็นคนที่ สมัครบางคนเนี่ยไม่ลงคะแนนให้ตัวเองเป็นศูนย์เป็นผู้รับจ้างสมัครพูดง่ายๆแล้วพวกนี้ก็มาทำแล้วก็มีสัญญาเอกสารมี โทรศัพท์มีคลิปมีต่างๆที่ต่อที่มีเป็นอย่างเงี้ยอันนี้พวกนี้ผมถึงบอกว่าคดีนี้ผมมั่นใจมากที่สุดตั้งแต่ทำคดีมา
สาเหตุที่คุณณัฐพรต้องไปศาลรัฐธรรมนูญวันก่อน เพราะว่าวันนี้วันที่ 5 มิถุนายนนะครับ ทางอัยการเนี่ยนัดคุณณัฐพรไปส่งฟ้องเกี่ยวกับเรื่อง คดีฟอกเงินคลองจันทน์เพราะฉะนั้นหมายความว่าคุณณัฐพรทราบถ้าวันนี้ ไม่ได้ประกันตัวก็อาจจะต้องไปทำเรื่องฮั้วสวในเรือนจำต่อใช่ไหมเขาก็เลยต้องไปรีบไปเคลื่อนไหว แต่เดี๋ยวเราก็ติดต่อเนื่องแล้วกันวันนี้คุณณัฐพรเนี่ยจะได้ประกันตัวหรือไม่อย่างไรนะครับ